สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินข้าวเที่ยงกันที่ร้านอาหารที่อยู่แถวบ้านนะคะ เป็นร้านอาหารที่ ไม่ได้มานานมาก ประมาณสิบไปครั้งแรกประมาณสิบสิบสี่สิบห้าปีที่แล้ว แล้วก็ไปครั้งที่สองนี่ก็ประมาณ เออเกือบจะสิบปีแล้วค่ะ ตั้งแต่ฮันนาจังยังไม่เกิดอ่ะ เออ นานมากเลย แต่ก่อนเนี่ยร้านอาหารตรงเนี้ย เขา เขาไม่ได้แยกโซนแบบ คือคือไปครั้งสุดท้ายประมาณประมาณสิบกว่าปี ประมาณจะเออเกือบจะสิบปีอ่ะ คือเขาไม่ได้แยกโซนแบบ สูบบุหรี่กับไม่สูบบุหรี่ ก็แยกแหละ แต่ว่าห้องมันไม่ได้แยกกัน แล้วมันก็จะเหม็นทั้งเอ่อควันบุหรี่อะไรเงี้ย เราก็เลยไม่ชอบก็เลยไม่ไป นะ คราวนี้ก็ ก็ ก็ไม่ได้ไปอีกเลย <laughs> นานมากเลยเป็นสิบปีอ่ะ เออ ก็ มีโอกาสแวะไปค่ะ เพราะว่า อยากจะให้ลูกได้กินผักเยอะๆเออ คือช่วงเนี้ยนาง กำลังจะให้ความสนใจกับการกินผัก ก็เลยเออเดี๋ยวเราไปกินร้าน BigBoy กันดีกว่าเนาะเออ BigBoy เนี่ยมีมีสลัดบาร์อ่าก็ก็แบบบุฟเฟ่เลยคุณก็เติมได้เลยจะคุณจะกินผักอะไรจะอะไรยังไงมีน้ำซุปข้าวโพด อร่อยมากซุปข้าวโพดเนี่ยนะ มันอร่อยมันหากินที่ไหนไม่ได้ มันไม่เหมือนร้านเนี้ย อืม คือแต่ไหนแต่ไรมานะไปกินที่ใดก็ก็จะกินแต่ซุปข้าวโพดเป็นเป็นสิบถ้วยอ่ะเออกินจนท้องท้องแบบ ท้องยัดอะไรไม่ลงอะไรประมาณนั้นอ่ะเออแล้วก็สลัดผักเขาเนี่ย อร่อยมากเออมีทั้ง เอ่อมีเป็นเป็นผักที่อร่อยอ่ะ แล้วก็มีผักเติมอยู่ตลอดเลยไม่ได้ไม่ไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบผักไม่พอหรืออะไรอย่างเงี้ยเออมีกระเจี๊ยบมีเอ่อกะหล่ำมีผักกาดแก้วมีเอ่อมันฝรั่งสลัดสลัดมันฝรั่งมี มีข้าวโพดมีถั่วและญี่ปุ่นมีอะไรอีกอะมันเยอะมากเลยเออสลัดอะเออแล้วก็จะมีพวกพวกวุ้นเออพวกพวกวุ้นแล้วก็ แล้วก็มีเอ่อพุดินมีพุดดิ้งอะไรเงี้ย คือแบบคือไปเพื่อที่จะไปกิน <laughs> คือเราไม่เน้นกินเนื้อไง เราไม่ไม่ได้เน้นกินแฮมเบอร์เกอร์ กินเนื้อ มันเป็นร้านสเต็กนะ เราไม่ได้เน้นพวกเนื้อ แต่ว่าเราเน้นพวกไปกินสลัด มันมันอร่อยอ่ะ เออ ก็ก็พอดีลูกก็ยังกำลังสนใจจะกินผัก เออ นางกำลังเรียนรู้ไง เออ กินกินกินได้กินไม่ได้มั่ง แต่ก็ก็จะให้นางกิน กินผัก ทุกวันอะเออ โดยเฉพาะมื้อเย็นนี่ต้องขาดไม่ได้เลย จะได้กลับมากินข้าวที่บ้าน ไปโรงเรียนก็ เอ่อ ที่โรงเรียนเขาก็มีอาหารกลางวันให้ มันก็มีผักอยู่แล้วไง แต่ว่าอยู่ที่บ้านก็คือมื้อเย็นนี้ก็ต้องเน้นเลย ก็ต้องมีผัก มีให้กินทุกวันอะเออ นางก็เลยกำลังอยู่ในวัยที่เรียนรู้ก็เลย เออ ไปแล้วกัน ร้านเนี่ย ได้กินผักเยอะ แม่ก็ชอบอะไรเงี้ย เออ ก็ไปกัน คือไปครั้งนี้ก็คือคือเขาไม่คือไม่ได้สูบบุหรี่ในคือในในห้องนั้นอ่ะมันมัน มันไม่มีโซนที่ให้สูบบุหรี่แล้วนะคะก็แบบรู้สึกดีมากเลยอ่ะเออคือทุกครั้งที่ที่ไม่ได้ไปนานๆนี่ก็คือคือไม่ชอบคือไปครั้งสุดท้ายประมาณสิบสิบปีที่แล้วอ่ะ คือมันมันไม่ได้แยกห้องสูบบุหรี่อะไรมันก็จะควันขโมงโฉงเฉงทั้งพวกสเต็กทั้งเนื้อเนื้อย่างอะไรพวกนั้นอ่ะ มันก็มาเป็นเสิร์ฟมาเป็นถาดร้อนๆแล้วมันก็จะควันขโมงเลยทั้งควันบุหรี่ทั้งเราก็เลยไม่ชอบก็เลยไม่ไปเลยไงไม่ไม่ไปเป็นสิบปีเลยเออพอไปครั้งนี้ก็รู้สึกดีมากเลยอ่ะรู้สึกเออ รู้สึกดีอ่ะเออถึงต้องมาทำคลิปให้ทุกคนดูไงว่าเออผู้ที่อยู่ที่ญี่ปุ่นหรือว่ามาเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ย ให้ไปกินร้าน ให้ไปกินแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็สเต็กร้านนี้นะร้าน Big Boy แต่ภาษาญี่ปุ่นเขาจะอ่านว่า Big Boy นะ ไปกินเถอะคนที่ชอบกินผักนี่คุ้มจริงๆเลยอ่ะเอออย่างของเราเนี่ยเราสั่งเออ ไก่ เออสเต็กไก่ แล้วก็มีเออสลัดสลัดบาร์ เราก็กินแบบเติมได้ไม่อั้นอ่ะเออเจ็ดร้อยสี่สิบเยนเนี่ย คือเจ็ดร้อยสี่สิบเยนอ่ะ คือเรากินเยอะกว่าราคาค่าของอ่ะเออสลัดผักเนี่ยกินจนเออกินจนพุงปลิ้นอ่ะเออนะแล้วก็พวกซุปมันจะมีซุปข้าวโพดมีคาเล แกงกะหรี่แล้วก็มีอะไรกัน มีซุปเหมือนคอนคอนโซเมะอะไรเงี้ยมันก็มีแล้วก็เติมไง โอ้โหแบบแค่แค่กินสลัดผักนี่ก็คุ้มแล้วอะเออในแต่เป็นอาหารที่เขาเอามาเสิร์ฟเราอีกโอ้แบบคนที่ชอบกินเยอะๆหรือว่าคนที่ชอบกินผักเยอะๆไปเถอะเออแต่ว่าเราต้องไปสั่งเมนเมนูของเขาด้วยนะหมายถึงว่าพวกที่มันเป็นจานหลักของเขาก็คือพวกเอ่อสเต็กหรือแฮมเบอร์เกอร์หรือว่าเอ่อสเต็กไก่อะไรเราต้องสั่งถ้าไม่สั่งเนี่ยเราไปจะไปกินสลัดอย่างเดียวไม่ได้ไงเออนะแต่ว่ามันมันก็ดีไงราคาเจ็ดร้อยสี่สิบเยนอย่างของป้าก็เท่าไหร่อ่ะ แล้วแล้วก็ของเด็กอ่ะคือราคามันจะไม่เกินพันนะคะมันจะมันแปดร้อยก็แล้วแต่เราจะสั่งเออ แปดร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยนี่ก็แล้วแต่นะส่วนส่วนเมนูของเด็กก็สี่ร้อยกว่าเท่าไหร่เองสี่ร้อยกว่าเยนแล้วเด็กก็มีสลัดสลัดบาร์แล้วก็มีพวกน้ำผลไม้น้ำอะไรเงี้ย มันก็ให้เราไปกดเอาได้เลยไงโอ้โหคุ้มมากเลยอ่ะโอ้ไม่รู้คุ้มคุ้ม คุ้มคุ้มจริงๆ คุ้มมากคือคือต่อไปเนี่ยก็จะแบบถ้าไปกินข้าวนอกบ้านก็จะไป BigBoy นี่แหละมันมันได้กินผักเยอะดีเออที่ที่ที่จริงๆแล้วคือคือก็ชอบกับข้าวชอบอาหารเขานะคะชอบสลัดผักของเขาแต่ว่าที่ไม่ไปก็คือมันมันเหม็นควันบุหรี่แต่ก่อนนะนะ ก็ไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนเปลี่ยนระบบตั้งแต่เมื่อไหร่เขาไม่ได้ไปนานมากเลยเป็นสิบปีอะเออพอไปครั้งนี้ก็โอ้ไม่ไม่มีคนนั่งสูบบุหรี่แล้วดีใจมากเลยอะเออคราวนี้เราก็จะพาลูกไปได้บ่อยๆไง พาลูกไปกินได้บ่อยๆแล้วลูกก็จะได้กินผัก เราบอกนางว่า <laughs> เขาบอกนางว่า เออไปข้างหน้าก็ต้องกินผักหลายชนิดเพิ่มมากขึ้นนะอะไรประมาณเนี้ยเออนะ นางก็กินของนางเนี่ยนางสั่งพาสต้านะ นะแล้วก็ส่วนมันฝรั่งทอดนี่เราสั่งต่างหากนะคะสั่งเหมือนกับสั่งต่างหากมันไม่ได้อยู่ในเมนมันไม่ได้อยู่ในเมนูหลัก แต่ว่า ก็กินสามคนก็ประมาณสามพันหน่อยๆสามพันต้นๆอ่ะเออสามคนอ่ะเออก็เฉลี่ยใส่กันเนาะเออของเด็กก็ถูกสี่ร้อยกว่าเยนนะแล้วก็มีมีไอติมมาตบท้ายให้ด้วยนะ <laughs> ของเด็กถ้าเด็กมาเนี่ยเขาก็จะมีไอติมให้ถ้วยเล็กๆอะไรเงี้ย โอ้โหดูสิแค่สลัดผักนี่ก็เนี่ยอันนี้มันเป็นเป็นวุ้นกาแฟ นะเจเจลลี่ เจลลี่กาแฟน่ะเออนะเนี่ยส่วนแม่นี่ก็โอ้โหแค่ซุปข้าวโพดนี่แม่ก็ชุ่มฉ่ำหัวใจเหลือเกินนะอร่อยมากมันมันอร่อยอ่ะมันมันไม่เหมือนเราไปกินที่มันมันไม่เหมือนที่เราซื้อจากซูเปอร์ที่เขาขายไปที่มันเป็นซุปข้าวโพดหรือว่าที่มันเป็นขายเป็นกล่องอะนะ มันไม่เหมือนกันรสชาติมันไม่เหมือนกันอ่ะอันนี้มันอร่อยมันเข้มข้นมันแบบ โอ้ยบรรยายไม่ถูกต้องมากินเองนะคะเอ่อเพื่อนเพื่อนพี่น้องที่อยู่ญี่ปุ่นเนี่ยก็ไปกินได้ที่บิ๊ก BigBoy ไม่ใช่บิ๊กเฮานะ <laughs> บิ๊กเฮาส์มันซูเปอร์มาร์เก็ตนะ BigBoy BigBoy เนี่ยเขาก็มีสาขาอยู่เยอะเหมือนกันนะ ก็บิ๊กเขาเขียนว่า B B I G B O Y นั่นแหละ BigBoy อ่าไปไปกินพาลูกพาลูกไปกินได้เลยลูกคนไหนชอบกินผักโอ้โหกินกันจนพุงกางเลยค่ะไม่รู้ไม่รู้จะคุ้มยังไงกินจนจนเดินไม่ไหวอ่ะเออขับรถเนี่ยถ้าเกิดไปแบบ ไปคนเดียวหรือว่าจะต้องเป็นขับรถไปเนี่ยโอ้โหแย่เลยเดี๋ยวขับรถกลับไม่ได้เลยเพราะกินเยอะมาก <laughs> กินเยอะมากค่ะเออยัดกันเต็มที่ ก็คุยกับป้าว่าถ้าไปคราวหน้านะถ้าจะไปกิน BigBoy คราวคราวหน้าเนี่ยเราจะไม่กินข้าวเช้าไปเลยเออ <laughs> แล้วก็ให้ป้าน่ะสั่ง สั่งอ่าเมนเมนูอ่ะที่มันมีปริมาณน้อยๆแล้วเราก็จะสั่งของเราแล้วก็จะให้ป้ากินแล้วส่วนเราก็จะกินสลัดผักเยอะๆแล้วเราก็จะกินซุปข้าวโพดเยอะๆเออแค่นี้แหละเออก็มีความสุขแล้วค่ะเออ สุดยอดมากเลยอ่ะเออฮานะจังก็ชอบมากเลยนางชอบมาก นางก็เอาเอาสลัดผักอะนะคะที่มันเป็นอ่ะข้าวโพดแล้วก็ถั่วและญี่ปุ่นอ่ะเอาไปใส่ในซุปข้าวโพดอีกทีนึงแล้วนางก็ตักกิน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 นะเห็นไหมเขาเอามาเสิร์ฟนี่ของปลานะคะมากันเป็นถาดร้อนๆเลยเออ เห็นไหมอลังการงานสร้าง อร่อยนะข้าวก็อร่อยนะข้าวร้านนี้อร่อย อืมป้าป้าเขาก็กินน้ำกินน้ำหมดไปสามแก้วไม่รู้กินอะไรนักหนา <laughs> ก็ไปเติมคือน้ำเปล่านี่มันเราไปเติมได้ไงมีน้ำแข็งมีอะไรร้านสะอาดนะฮะสะอาดโอ้ยชอบเลยข้าว อร่อยนะปริมาณก็ เอ่อปริมาณก็เยอะ อืม ดูสิ มันมันอร่อยอ่ะ เออ อร่อย แล้วก็เราได้กินผักเยอะ คือ คือถ้าเราไปกินร้านทั่วไป มันก็จะมาปริมาณจำกัดที่เขาเขากำหนดให้เราใช่ไหม แต่ว่านี่ก็คือ คือสำหรับคนที่ชอบกินผักกินสลัดเยอะๆอย่างเงี้ย ก็มากินได้เลย มีมะเขือทงมะเขือเทศ มี อุ้ย มีเยอะมากเลยสลัดผัก แล้วก็มีน้ำสลัดก็อร่อย เนี่ย ต้องมาแบบทำคลิปรีวิวให้เขา เพราะว่าของเขามันดี แล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ เอออันนี้ อันนี้ไม่ได้โฆษณาให้เขานะคะ ของดีก็ว่าดีนะคะ ของไม่ดีก็ว่าไม่ดีนะคะ เหมือนคลิปที่ผ่านมาเนี่ย คลิปที่แล้วก็ที่มาเล่าให้ฟังอะ ที่ไปทางทะเลทางตอนใต้เนี่ย เออ <laughs> นั่นมันก็ไม่ดีจริงๆ เออ ก็ว่าไปตามเนื้อผ้านั่นแหละ แต่ว่าถ้าเรา ติตรงไหนว่ามันไม่ดีก็ไม่ต้องออกชื่อเขา แต่ว่าถ้าตรงไหนที่เราเรามันดีมันเราถูกใจเราเราก็บอกชื่อเสียงเรียงนามของร้านไป เออ คนที่อยากจะไปกินก็ไปกินไง เออ เอา แบบต้องเอามาเล่าให้ฟังอ่ะ เออ มันมันไม่ได้แพงเลยอ่ะ เพราะดูสิ อันเนี้ยของป้าถาดเนี่ย แล้วก็กินกินสลัดกันจนพุงปลิ้นอ่ะ เออ กินจนพุงปลิ้นจริงๆอ่ะ เออ แบบมีความสุขมากเลยได้กินผักเยอะๆ กระเจี๊ยบอร่อยมากเลย กระเจี๊ยบ อ่า อร่อย ข้าวโพดก็อร่อย แล้วก็ถั่วและญี่ปุ่นก็อร่อย อุ้ยอร่อยหมดเลยสลัดอ่ะ อือแล้วก็มีมัน มันมีสลัดมันฝรั่ง แล้วก็สลัดมันมันเทศด้วยนะ เออ ว่าแปลกไปอีกแบบนึง เห็นไหม <laughs> น่าจัง นางก็ตักข้าวข้าวโพด แล้วก็ถั่วและญี่ปุ่นอ่ะใส่ในถ้วยซุปข้าวโพดอีกทีนึง <laughs> แล้วก็ตักกิน <laughs> นางคิดคิดหาวิธีกินของนางเองนะคะ เออ โอ้โห รู้สึกว่านางกินกินเยอะมากเลย เออ คือนางชอบกินถั่วไง ถั่วถั่วญี่ปุ่น ถั่วและญี่ปุ่นเนี่ย แล้วก็ข้าวโพดคือนางชอบอยู่แล้ว เออ ก็ได้กินแบบเต็มที่อ่ะ เออ แบบ เออ กินแบบเต็มที่มากเลย เออ คือประมาณว่าข้าวเย็นไม่ต้องอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ไม่เอานะ ข้าวเย็นกินไม่ลงเนี่ย ตกเย็นมาก็อาบน้ำแล้วก็นอนค่ะ เพราะว่ามันอิ่มมากไง เนี่ยเห็นไหม อันเนี้ยคือ คือสเต็ก สเต็กเนี่ย สเต็กไก่ อันนี้ก็เออแม่เนี่ยก็กินไปกี่ถ้วยแล้วเนี่ย สลัด เอ่อ สลัดแล้วก็เอ่อซุปข้าวโพดเนี่ย โอ้โห มันอร่อยมากเลยนะ คือ คือมาร้านเนี้ย ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเลย ตั้งแต่ประมาณสิบกว่าปีที่แล้วก็ ก็จะกินแบบเนี้ย กินแต่ซุปข้าวโพด โอ้โห แบบอร่อย คือตาม เอ่อ Family Restaurant นะคะ ที่เป็นเป็นพวกกาสโต พวกโคโกเสืออะไรเงี้ย ร้านพวกนั้นมันไม่มีซุปข้าวโพดแล้วไง มันมีแต่ซุป อะไรอะ คงซุเมะหรืออะไรพวกนั้นอะซุป ซุปไม่ค่อยอร่อยเท่าซุปข้าวโพด ซุปข้าวโพดมันก็คงจะแพงอะนะคะ เขาถึงไม่ทำร้านอื่นนะคะ แต่ว่าร้านนี้เขามี มีให้ ให้ตลอดเลยอะ ชอบมาก ของแบบ สลัดบาร์นี่ไม่ขาดเลยนะ ของนี่เติมเข้ามาเติมเข้ามา โอ้โห แบบ โอ้โห แบบชอบมากเลยอะ คือมันไม่หลอมแหลมอะ เออ บางร้านนะคะ สลัด พวกบางร้านนะคะ ที่เป็นเป็นบุฟเฟ่ต์โอ้โหหลำแหลมมากเลยอะ่ะไม่เติมให้สักทีเลยนั่งอ้าปากหวอรอรอให้เขามาเติมอะไรเงี้ยแต่อันนี้แบบเติมแบบโอ้โหแบบสะใจจริงๆเลยอะ่ะเออแนะนำนะคะ มากินกันร้านเนี้ยโอ้ชอบมากเลย <laughs> รู้สึก happy มากเลยอะเออเวลาไปกินนะ ไปกินร้านที่อะไรอร่อยอร่อยแบบราคาถูกอะไรเงี้ย ก็จะมาเล่าสู่กันฟังไงอืม ก็ พาลูกมากินค่ะ ฉลองปลูกสตรอเบอรี่เสร็จ <laughs> ฉลองปลูกสตรอเบอรี่เสร็จก็วันอาทิตย์ก็พาลูกมาเออป้าเขาจัดให้เป็นบริการครอบครัวนะคะ คุณป้าเนี่ยเขาก็จะแบบ นะ ลูกสาวอยากจะไปกินอะไรอะไรเงี้ยก็จะถ้าจัดให้ได้ก็จัดนะคะเออก็ มันเป็นบริการของครอบครัวของคนญี่ปุ่นเขาก็จะประมาณนี้ค่ะเออแต่ก็ไม่ใช่ว่าไปกินร้านแพงอะไรหรูหราหมาเห่านะคะไม่ไม่ต้องแค่นี้ก็ก็ ก็หรูแล้วเออแค่นี้ก็ดีแล้วอะไรเงี้ยเออเต็มที่แล้วอะไรเงี้ย เออแล้วก็ถูกปากถูกใจถูกจริตเราไงเราชอบกินผักเยอะๆไง นะก็แวะมากินกันได้หรือว่าเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆที่จะมาเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่น ก็แวะกินร้านนี้ได้นะ อืม อร่อย อืม กินแบบก็จะมันจะเข้ากับจริตของคนไทยอ่ะเออคนไทยชอบกินผักเยอะๆชอบกินอะไรที่เราได้ตักเองอะไรเงี้ยเออแต่เมนูที่มันเป็นพวกสเต็กพวกอะไรนั้นเราไปมันไม่ใช่บุฟเฟ่ต์นั้น เราก็คือสั่งของเราไง แต่ว่าเขามีบุฟเฟ่ให้เฉพาะสลัดบาร์เออ นี่แหละ สลัดผัก แล้วก็น้ำซุป เออ เรา แต่ว่าเราเราว่าแค่นี้มันก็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 หรูแล้วนะ เออ มันดีมันพอดีพอดีอะสำหรับคนชอบกินผักอย่างเราอะเออ ชอบนะ คือมันกินได้ยังไงกินผักอะกินยัดเข้าไปยังไง มันก็ไม่ มันไม่ทรมานนะผักอะอืม ผักเนี่ยมันไม่ทรมานเนี่ย เออ ก็ยัดไปจนแบบ โอ้โห ยัดเต็มที่อ่ะ เออ <laughs> มีความสุขกับการกินมากเลย <laughs> แต่ก่อนนี่มันมี มันอาจจะไม่ใช่ฤดูกาลของมันหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ก่อนมันมีข้าวโพดอ่อนนะ ข้าวโพดอ่อน ข้าวโพดอ่อน ถ้ามันเป็นฤดูกาลของเขามันก็อาจจะมีนะ แต่ก่อนมีข้าวโพดอ่อนด้วย เออ ก็ชอบกินเหมือนกันนะ แต่มาครั้งนี้ไม่เห็นข้าวโพดอ่อน แต่ก็ก็ไม่รู้ว่ามันผ่านไปเป็นสิบปีแล้วเนาะ ก็ไม่รู้ว่ามันมันเปลี่ยนแปลงหรืออะไรยังไง ก็ไม่รู้ เออ แต่ว่ามีให้กินแค่นี้ก็ดีใจแล้วอะเออ นะ ก็กินกันจนพุงปลิ้นค่ะ แล้วก็ของที่เราตักมาเราต้องกินให้หมดนะคะ สลัดผักทั้งหลายแหละที่เราตักมาเราต้องเราต้องรับผิดชอบนะคะ อย่าตักอย่ากินทิ้งกินขว้างนะคะ เราก็เต็มที่ค่ะ เออไม่ไม่ให้เหลือเลยค่ะ เออก็เป็นมารยาทนะคะ ที่มันเป็นพวกบุฟเฟ่อะไรเงี้ย อย่าอย่าตักมาแล้วกินไม่หมด แล้วก็วางทิ้งขว้างอันนี้เป็นนิสัยที่ไม่ดีนะคะเออที่ญี่ปุ่นเขาจะไม่ทำกันนะ ก็เนี่ยค่ะ ก็ช่วยกันกิน ช่วยกันกิน แล้วก็ช่วยกัน จัดให้มันจัดการให้มันเรียบร้อยอ่ะ เออ นะ คนที่เขาทำอาหารให้เรากินเขาจะได้มีกำลังใจเออกินทิ้งกินขว้างเขาก็เสียใจไงเออเสียของเออก็เสียของรู้สึกไม่ดีไงเราก็ต้องพยายามกินให้มันให้มันหมดกินให้มันเรียบร้อยนะคะเออสุดท้ายก็เนี่ยมีไอติมมาเสิร์ฟให้แล้วก็ พ่อลูกเขากินกันแล้วก็เขามีมีมีบัตรสะสมแต้มด้วยนะ อืมไปข้างหน้าเราก็จะถือบัตรนี้ไปไง ถ้าสะสมได้ห้าแต้มเราก็จะได้กินเอ่อได้กินไอติมหรืออะไรที่มันมันเอ่อใหญ่กว่านี้เออ <laughs> นะก็ดีกำลังใจเล็กๆน้อยๆก็สนุกดีกินเสร็จแล้วก็ไปจ่ายตังค่ะจ่ายตังเสร็จแล้วเราก็ กลับบ้านนะคะ <laughs> ที่ร้านเนี่ยเขามีทำเบนโตด้วยนะเออเบนโตก็สั่งได้เบนโตห้าร้อยกว่าเยนอะไรเงี้ยมันก็มีนะ เออก็ เข้ามาสั่งกันได้นะคะแต่เบนโตก็ต้องสั่งนะคะ ก็เข้ามาสั่งได้แล้วก็ เนี่ยค่ะมีมีโอกาสก็พาลูกมากินนะคะมากินส่วนมากเขาจะมากินกันทั้งครอบครัวนะคะเออเป็นบรรยากาศดีๆเออก็ดีค่ะ เนี่ยค่ะเอามาเล่าสู่กันฟังสำหรับวันนี้ก็ อิ่มแล้วค่ะก็กลับบ้านไปทำงานอยู่ที่บ้าน แล้วก็ ทำความสะอาดบ้าน เอ่อเตรียมเรื่องการเรียนเกี่ยวกับ ของลูกแล้วก็การทำงานของเราในวันพรุ่งนี้นะคะวันพรุ่งนี้วันจันทร์เราก็สู้งานกันต่อไปสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ